สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่nuplechannel นะคะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักรายธาตุนะคะ ให้กับชาวธาตุดินค่ะ ได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมกรนะคะ ประจำวันที่ 16-30 เมษายน 64 ค่ะ เรามาดูกันเนอะว่าความรักหลังสงกรานต์ของคนธาตุดินเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะ ต้องบอกก่อนว่าเปิ้ลเป็นคนพูดเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกว่าฟังแล้วไม่สบายหูหรือฟังไม่ทัน สามารถลด speed ที่คลิปได้นะคะ ก็จะทำให้ฟังสบายหูมากขึ้นเนอะและช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะยึดลัคนาแบบตะวันตกเป็นหลัก ใครยังไม่ทราบวิธีหาลัคนาตัวเองตามลิงก์ไปได้ หรือใครทราบลัคนาแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไทยหรือตะวันตก ก็เช็คดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าลัคนาแบบไทยกับตะวันตกอาจจะไม่ตรงกันเนาะ ส่วนใครจะดูตามดาวอาทิตย์หรือช่วงวันที่เปิ้ลระบุวันที่ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ สามารถดูวันที่ได้นะคะ ว่าเราเกิดในช่วงนี้ไหมเนาะ ก็สามารถดูได้เช่นกัน ส่วนใครที่ทราบดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ แล้วถามว่าดูได้ไหมก็ต้องบอกว่าดูได้ค่ะ เพราะว่าคลิปแบบนี้ YouTube แบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น general reading ดูให้กับคนหมู่มาก ซึ่งอาจจะไปจับพลังงานของคุณในส่วนลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้หมดเลย เพียงแค่ว่าคุณฟังกันละกัน ถ้าเกิดว่า สถานการณ์มันตรงกับคุณ คุณก็เอาแนวทางจากไพ่เนอะเอาไปปรับใช้ แล้วฟังแล้วสบายใจขึ้น มีแนวทางในการ ดำเนินชีวิต หรือฟังแล้วรู้สึกเพลินๆสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลก็ยินดีค่ะ เพราะการทำคลิปของเปิ้ลเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้แนวทางแล้วก็สบายใจ แต่ว่าต้องไม่ใช่การตัดสินใจที่จริงจังเนาะ คือถ้าฟังแล้วโอเคเอาไปปฏิบัติเอาไปนำไปใช้แล้วสบายใจมากขึ้นโอเค แต่ถ้าใครมีเรื่องต้องตัดสินใจแบบจริงจังมากๆนะแบบคอขาดบาดตายแบบจะเลิกไม่เลิกจะอะไรแบบเนี้ยแนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ จะกับเปิ้ลก็ได้หรือกับนักพยากรณ์ท่านอื่นก็ได้ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะเป็นดวงของคุณไง คุณจะต้องเอาข้อมูลของคุณให้เขาใช่ไหมแล้วเขาก็จะต้องดูเป็นดวงของคุณเอง ซึ่งจะไม่แบบนี้เนอะแบบเนี้ยคือเป็นดวงแบบกว้างๆมากๆ คนธาตุดินคือเยอะมาก เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณนะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลเน้นย้ำก่อนว่าถ้าจะตัดสินใจจริงจังแนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะโอเค แต่ถ้าเกิดเราแบบว่าไม่ได้จะตัดสินใจอะไร แค่รู้สึกไม่สบายใจอยากหาแนวทางฟังแล้วทำให้รู้สึกดีขึ้นโอเค อันนี้ยินดีมากเลยนะ ก่อนที่จะไปดูกันนะคะว่าความรักของเราแบ่งเป็น3สถานะเนอะเหมือนเดิมค่ะคนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะมีคนคุยแต่ว่ายังไม่ได้ระบุสถานะแล้วก็มีสถานะชัดเจนค่ะคือเป็นแฟนกันแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้ก่อนที่เราจะไปแยกสถานะกันเนอะเปิ้ลเพิ่มเติมให้ค่ะสำหรับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะรู้สึกว่าเราทำคลิปเหมือนเดิมมานานละเพราะฉะนั้นเราอยากจะเพิ่มเติมเราก็เลยเอาไพ่ Oracle นะคะยานาโลกสมบูรณ์เนี่ยมาเปิดเพิ่มให้ด้วยว่าในช่วงในแต่ละปักเนอะคือครึ่งเดือนเนี่ยเราจะมีพลังงานความรักแบบไหนบ้างเพราะฉะนั้นวันที่ 16-30 เมษายนเรามาดูกันว่าไพ่ยานาโลกอยากจะแนะนำอะไรในเรื่องความรักหรือว่าบอกพลังงานโดยรวมของทุกคนเลยนะคะทุกสถานะของคนธาตุดินเลยว่าเป็นประมาณไหนเรามาฟังกันก่อน ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะดูเหมือนคุณจะมีความอึดอัดใจมันคิดว่าคุณแบกในเรื่องภาระอะไรกันไว้เยอะเนอะคือถ้ามันไม่ใช่เรื่องความรักมันก็อาจจะมีผลกระทบกับความรัก อย่างเช่นว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องการงานการเงินอะไรแบบนี้แล้วก็กระทบกับชีวิตความรักก็ได้ หรือว่าเรารู้สึกว่าความรักของเรามันช่างเป็นภาระหนักอึ้งอะไรแบบนี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนยากลำบากนะดูหน้าเขานะมันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเราอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าเราตอนนี้เราเหมือนติดหนี้ติดกรรมอะไรของเขาไว้อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใจร่มๆค่ะดูแล้วมันค่อนข้างมีความแบบอึดอัดเนอะในช่วงระยะเวลานี้นะ เดี๋ยวเราไล่ไปด้วยกันว่าแต่ละสถานะจะเป็นยังไงนะ มาเริ่มที่คนโสดก่อนค่ะไพ่ที่ขึ้นมานะคะ Devil ค่ะ7ถ้วยนะ9ถ้วยค่ะ6ดาบนะคะ Justice และใต้สำรับเป็นเด็กถือเหรียญนะขึ้นมา Devil อะ Devil ก็ต้องบอกเลยเป็นไพ่ของการพันธนาการหนี้สินเหมือนกันก็ขึ้นมาสอดคล้องกับไพ่ยานะโลกนะว่าเป็นไพ่หนี้สินเพราะฉะนั้นคนโสดค่ะให้ระวังเรื่องภาระหนี้สินไว้ด้วยนะบางทีช่วงเนี้ยเหมือนเราไปหลงไหลหรือเราเหมือนแบบอยากได้อยากมีในบางอย่างจนเราเหมือนอาจจะตัดสินใจรวดเร็วแล้วก็ไม่ทันคิดก็ได้นะอย่างเช่นว่าอยู่ๆเหมือนเราอยากได้นู่นอยากได้นี่เนอะเพราะมีไพ่7ถ้วยคือแบบอยู่ๆก็ฟุ้งเฟ้ออะอยากบางคนอาจจะเหมือนไปใช้เงินก้อนใหญ่อะซื้อบ้านซื้อที่ซื้ออะไรแบบนี้แล้วเป็นการสร้างภาระก็ต้องคิดดีๆนะว่ามันจะต้องแบกหนักแบบนี้นะอันนี้ระวังเพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นหนี้สินในเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้ได้เหมือนกันหรือคุณอาจจะไปหลงไหลในบางอย่างแล้วคุณต้องใช้เงินเยอะบางคนติดเกมหรือคุณติดพนันอะไรเงี้ยต้องระวังเลยนะคะในเรื่องการใช้เงินให้ดีสำหรับคนที่โสดมากๆเนาะอันนี้พูดในเรื่องของที่เป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ความรักก่อนแต่ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสมากเลยค่ะที่ในวันที่ 16-30 เมษายนคนธาตุดินคุณจะมีเสน่ห์มากคือแบบอยู่ๆคุณจะงงมากเลยว่าทำไมมันมีคนเข้ามาหาเราเยอะคือเราจะมีเสน่ห์แบบเสน่ห์ดึงดูดทางเพศนะเพราะมันเป็น Devil เนอะคือคุณจะเหมือนแบบมี charisma เป็นที่ดึงดูดหลงไหลในเรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาเพราะฉะนั้นก็จะมีคนเข้ามาจีบคุณแต่ให้ระวังอันที่หนึ่งเลยเขาหวังในตัวคุณคือเขาจะเหมือนมุ่งในเรื่องทางเพศเป็นหลักอันนี้ก็ต้องดูไปนานๆเนาะเพราะว่าคุณเองอะมุ่งมั่นที่จะไปในสิ่งที่ถูกต้องคือถ้าคุณจะมีแฟนคุณก็จะต้องแบบ เหมือนมั่นคงถูกต้องได้เหมือนเป็นแฟนแบบชัดเจนไม่ได้แบบมาไปไปคลุมเครืออะไรเงี้ยที่ผ่านมาเราอาจจะเหมือนหนักอึ้งกับความรักความสัมพันธ์แล้วตอนเนี้ยเราพยายามจะ move on จากสิ่งพวกนั้นละแล้วเราจำเป็นจะต้องเหมือนตัดสินใจว่าเราจะมีความรักที่ชัดเจนถูกต้องมั่นคงอะไรแบบนี้เนอะเพราะว่า justice เป็นไพ่ของความถูกต้องค่ะเราจะเหมือนให้ความยุติธรรมกับตัวเองถ้าคนที่เข้ามาหวังในเรื่องเซ็กส์อย่างเดียวเราไม่ได้จะเป็นแฟนกับเราเราก็จะไม่สนอะไรแบบเนี้ยหรือว่าคนที่เข้ามาค่ะถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีพันธะภาระต้องระวังนะเพราะว่า Devil ขึ้นมากับ9ถ้วยมีโอกาสสูงมากเลยที่คนที่เข้ามาชอบคุณก็จะมีบางคนค่ะที่เหมือนเขามีพันธะภาระอยู่แล้วแล้วเขาไม่บอกเราก็ได้หรือเขามีเมียมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะที่แบบมีแฟนหรือมีคนคุยหลายคนแบบนี้ก็ได้ซึ่งเราก็ต้องดูนานๆถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นก็มีโอกาสที่คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีตำหนินะคะหมายความว่าเป็นแบบพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นเพศเดียวกันก็ได้ค่ะน่าจะเป็นแบบ LGBTQ เนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกันเนอะสำหรับคนที่เป็นคนธาตุดินตอนนี้นะที่อยู่แบบจะมีคนที่เป็นเพศเดียวกันเข้ามาจีบคุณอะไรแบบเนี้ยได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นยังไงในช่วงเนี้ยเปิ้ลมองว่าคุณจะค่อยๆพิจารณาค่ะเพราะใต้สำรับเป็นเด็กถือเหรียญนะคือช้าๆดีที่สุดช้าๆตามหลักของคนธาตุดินอ่ะดีแหละแต่ว่าเปิ้ลกลัวว่ามันจะมีความเหมือนแบบหลงไหลเนอะคลั่งไคล้แล้วก็กลายเป็นว่าถาโถมไปได้อย่าง Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของการลุ่มหลงเนอะมันมีโอกาสที่คนเข้ามามันจะทำให้คุณลุ่มหลงเสร็จแล้วปุ๊บคุณอาจจะแบบปึ๊บปั๊บรับโชคไปก็ได้นะเพราะฉะนั้นให้ระวังนะต้องใจเย็นๆก่อนแต่ถ้าเกิดโอเคฉันมีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วเรารู้ว่าเราจะมุ่งมั่นนะ ถ้ามีความรักเราจะไปในทางที่ถูกต้องนะเราก็จะต้องเหมือนแบบมีสติให้มากเนอะในช่วง 16-30 อะก็แนะนำว่าให้มีสติก็แล้วกันเพราะมันจะมีความลุ่มหลงถ้าไม่ได้เหมือนไปหลงไหลในเรื่องอื่นจนเสียเงินเป็นภาระอะไรแบบนี้เนาะก็คือเราจะมีโอกาสคนเข้ามาเยอะแยะเรารู้สึกว่าเหมือนเราก็ หลงไหลได้ปลื้มไปเพราะเรามีเสน่ห์หรือว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีคนเข้ามาหาเยอะก็ได้นะแต่เราดันไปเจอคนแบบนี้อาจจะแค่คนเดียวก็ได้ค่ะไปเจอคนที่เขาดูเหมือนแบบสนใจในเรื่องเซ็กส์หรือว่าเขาเป็นคนที่แบบมีพันธภาระหรือเขาดูแบบเป็นคนที่ยังไม่ได้เลือกอะเนาะต้องบอกแบบนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับเราแต่เขาเหมือนแบบเข้ามาเพราะเราดึงดูดกับเขาด้วย passion แบบนี้ก็ได้มันยังต้องช้าๆค่ะเพราะว่าถ้าเราใจอ่อนเหมือนเราไปลุ่มหลงเขาด้วยแบบรูปร่างภายนอกก็ได้นะเหมือน Devil เราอาจจะไปหลงเขาที่เปลือกหลงไหลเขาที่โปรไฟล์อะไรแบบนี้แล้วทำให้เราเหมือนแบบอาจจะตกลงปรงใจแล้วก็ใจอ่อนแล้วไปมีอะไรกับเขา โดยที่เรายังไม่รู้จักเขาดีพอแล้วสุดท้ายมารู้ว่าเขามีแฟนแล้วมันอาจจะไม่ดีเนอะเพราะฉะนั้นเตือนไว้เฉยๆนะคะไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเจอนะ 16-30 เมษายนค่ะให้ระวังการพบเจอกับคนแบบมากหน้าหลายตาคนที่เรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแล้วเราชอบเขาที่รูปร่างหน้าตาหรือเปลือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะครึ่งเดือนนี้อย่าเพิ่งถาโถมอย่าเพิ่งพัฒนาความสัมพันธ์อะไรมากคุยได้นะคะแล้วก็เหมือนช้อปปิ้งเนาะ7ถ้วยมันเหมือนคุณให้คุณช้อปปิ้งไปก่อนเหมือนใครเข้ามาคุณก็คุยแล้วก็ค่อยๆดูค่ะว่าเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์เนอะว่าคนไหนที่จริงจังชัดเจนกับคุณแล้วก็เราจะมุ่งมั่นไปในทางที่ถูกต้องยุติธรรมกับตัวเองเนาะให้มากที่สุดประมาณนี้นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลัง ต่อมา Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่า trust แล้วก็ romantic feeling นะคะ trust ค่ะแปลว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในความรักนะขอให้คุณศรัทธาในความรักว่าคุณจะมีความรักที่ดีไม่รู้ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอความรักที่ไม่ดีมาก็ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต่อไปไม่ได้ละเราจะต้องมุ่งมั่นไปในทำในสิ่งที่ถูกต้องซึ่งก็ดีนะถูกต้องแล้วแต่ว่าขอให้คุณมีศรัทธามันไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เจอความรักที่ดีอีกไม่จริงคุณจะเจอนะแต่ว่าคนที่เข้ามาอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปก็ค่อยดูนะคือไม่ใช่ว่าเหมือนใครเข้ามาแล้วคุณจะเชื่อใจเขาหมดก็คือไม่ได้นะให้คุณเชื่อใจในความรักค่ะว่าคุณจะสามารถมีความรักที่ดีได้ให้เชื่อใจตัวเองนะแล้วก็มีศรัทธาในความรักแต่ว่าคนที่เข้ามาก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะแต่บรรยากาศความรักของคุณมันจะดีค่ะมันจะชื่นมื่นเนอะเพราะว่าขึ้นมาว่า romantic feelings อย่างที่บอกนะมันจะเหมือนแบบมันจะมีคนเข้ามาแจกขนมจีบแล้วคุณก็จะรู้สึกลุ่มหลงมันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ เจอแบบคนที่ถูกใจมากๆแบบนี้ก็ได้นะ เพราะ7ถ้วยเป็นไพ่ของคนในฝันแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน มันจะเหมือนแบบถูกใจใช่เลยอะแล้วเราบางทีเราเคลิบเคลิ้มเราอาจจะเผลอตัวเผลอใจไปง่ายๆ เพราะฉะนั้นมีสติค่ะ คือเราคุยกับเขาได้เนอะ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ แต่มันจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะสำหรับคนโสดในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนเนอะอันนี้ก็ค่อนข้างดีค่ะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดีกว่า มีคนคุยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีสถานะเนอะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ8ดาบเดทนะคะ7ถ้วยนะคะ3ถ้วยนะคะ3เหรียญแล้วก็ใต้สำรับเป็น The Tower ค่ะ มี7ถ้วยเหมือนกันเลยเนาะ คือในช่วงเนี้ยเปิ้ลมองว่าคนธาตุดินอาจจะเหมือนแบบมี choice มีตัวเลือกเยอะก็ได้นะ หรือว่าอาจจะสับสนเพราะว่ามันมีหลายคนหรือว่ามันอาจจะมีปัญหาเข้ามาเนี่ยบางทีมันหนักอึ้งเนาะมันเหมือนมีปัญหาภาระเข้ามาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเปิ้ลไม่ได้มองว่า จะมีปัญหาในเรื่องการเงินอะไรเท่าไหร่นะเท่าที่ดูเนี้ยมันมีความอึดอัดใจในเรื่องความสัมพันธ์นี่แหละเหมือนเรารู้สึกว่ามันเป็นภาระหนักอึ้งเพราะมันไม่สามารถหาทางออกได้กับความสัมพันธ์เนาะคุณอาจจะลังเลว่าคุณอยากจะจบความสัมพันธ์แต่คุณก็จบไม่ได้เพราะคุณก็ยังรู้สึกดีอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนใจเรามันเหมือนไม่สามารถขยับเขยื้อนไปได้เนาะ8ดาบเห็นไหมมันมีดาบล้อมรอบมันเหมือนคุณก็ไม่สามารถจะถอยได้หรือจะเดินหน้าได้คือมันเหมือนติดชะงักอยู่ตรงนี้เนาะบางคนคุยมานานละแล้วเราก็รู้สึกว่ามันพัฒนาไม่ได้สักทีมันก็อยู่แบบถามว่ารู้สึกดีไหมก็รู้สึกดีแต่ถามว่ามันดูมันไม่พัฒนาเราก็เลยเหมือนอึดอัดเนาะ อะไรแบบนี้ก็ได้คุณเลยอาจจะตัดสินใจว่าอยากจะจบเนี่ยมันมีเดทเนาะอยากจะจบแต่ก็จบไม่ได้สุดท้ายมันก็มีการวนกลับมาคุยถ้าใครหยุดคุยกันไปก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาพูดคุยกันนะคะส่วนใครที่แบบยังไม่ได้จบนะมันก็มองว่า ฉันอาจจะอยากจัดจบอยู่คนเดียวเนาะแต่พอคิดไปคิดมาสุดท้ายก็คิดถึงมันก็วนมาคุยกันมันก็เหมือนแบบ มันก็ไม่ได้ไปไหนอะเนาะต้องบอกแบบนี้จะถามว่าเรียกว่า move on ไหมก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ไปไหนมันเหมือนความสัมพันธ์มันยังไปเรื่อยๆเพราะเรายังหาทางออกไม่ได้เนาะเรายังสับสนเนี่ย8ดาบกับ7ถ้วยนะค่อนข้างจะบอกเลยว่าเราเหมือนแบบ ยังรู้สึกยังอยากอยู่แต่ว่าถามว่าการอยู่แล้วมันรู้สึกพึงพอใจไหมมันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณทั้งหมดนะต้องบอกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณยังไปเรื่อยๆค่ะแต่มีแนวโน้มนะที่คุณจะได้พูดคุยกันเนี่ยถ้ามีอะไรนะคุณอาจจะได้ข่าวแบบกระทันหันหรือมันมีการแบบ อะไรไม่รู้กระทันหันเข้ามานะเป็น The Tower ค่ะคุณอาจจะเหมือนแบบไปรู้ข่าวบางคนคุณคุยกันมาตั้งนานคุณอาจจะไม่รู้ความจริงว่าเขาดันมีอีกคนนึงก็ได้มันอาจจะมีเหตุการณ์กระทันหันเข้ามาในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือให้ดีนะคะมันมีโอกาสที่คุณอาจจะต้องตกลงพูดคุยกันแล้วหาทางออกร่วมกันค่ะคือถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยมันยืดเยื้อยาวนานคุณรู้อยู่แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรา 2-3 คนนะเพราะว่ามันมีทั้ง3ถ้วย3เหรียญนะก็มีโอกาสมากเลยที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีแค่2ไงมันเหมือนมีตัวเลือกทางเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรืออีกฝั่งหนึ่งนะที่เขามีเหมือนแบบมันไม่ได้มีแค่2คนอ่ะมันอาจจะต้องถึงเวลาค่ะที่คุณอาจจะต้องมาพูดคุยกันหาทางออกร่วมกันนะเปิ้ลคิดว่าทางออกจะเป็นไปในทางที่ดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ช่วงเวลานี้นะอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าช่วงนี้มันยังหนักอึ้งอยู่เห็นไหมคุณยังแบกอยู่ ต่อมาค่ะ Romance Angel นะ ขึ้นมาว่า express your love ค่ะ แล้วก็ make the effort นะ express your love ค่ะ มันอาจจะเหมือนเราจำเป็นต้องพูดคุยกันอย่างที่บอกนะ มันจะมีโอกาสที่คุณจะได้พูดคุยกัน ถ้าใครทะเลาะกันไป มันจะมีโอกาสกลับมาคืนดี มาพูดคุยมาเคลียร์ใจกันอะไรแบบนี้นะ ก็สามารถเปิดใจพูดคุยกันได้ ควรจะนะ มันจึงทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้เนอะ จะได้ไม่ต้องแบบอึดอัด แล้วมันต้องใช้ความพยายามค่ะ เปิ้ลมองว่าเนี่ยมันมี8ดาบ7ถ้วยเนาะ มันเหมือนมีความอึดอัดใจนู่นนี่นั่นมากเลย เราอาจจะต้องใช้พลังใจเยอะในการที่จะแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นใจร่มๆค่ะ ตามหลักคนธาตุดินเนี่ยเราต้องมีเหตุผลมีสติเนอะ มันจำเป็นจะต้องพูดคุยเนี่ย มันมีการพูดคุย แล้วก็ถ้าพูดคุยแล้วจบด้วยดีนะ มันก็จะมีโอกาสเหมือนพัฒนาได้เนอะ แต่ถ้ามันจบแล้วไม่เหมือนไม่ได้สามารถไปต่อในความสัมพันธ์อะ คุณก็จะเหมือนเดินหน้ากับตัวเองได้นึกออกไหม เปิ้ลคิดว่าการพูดคุยสุดท้ายแล้วไม่ว่าผลจะเป็นยังไง มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะ ขอให้คุณพยายามค่ะ คืออย่าหนีปัญหาก็แล้วกัน บางทีเราปิดกั้นตัวเองก็มี หรือเรารู้สึกว่าไม่เราก็เขาอาจจะปิดกั้นเนอะ แบบอาจจะบล็อกทางใจหรือบล็อกโซเชียลมีเดีย ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนแบบความสัมพันธ์มันไม่ได้แก้ปัญหา เปิ้ลมองว่าต้องพยายามค่ะในการแก้ปัญหาเนอะ สถานการณ์ช่วงนี้ยังต้องแบบ อดทนไปก่อน อดทนไปก่อน แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น เปิ้ลคิดว่าคุณจะได้พูดคุยกัน แต่อาจจะหาทางออกได้ชัดไม่ชัดเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละคู่เนอะ แล้วแต่ปัญหาของแต่ละคน แต่ว่ามันมีโอกาสที่มันจะเหมือนรู้ความจริงอะไรมากขึ้น มันดูมี Tower เนอะ ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะ การพูดคุยเนี่ย พูดคุยกันอย่าใช้อารมณ์นะ ต้องบอกแบบนี้ คือพูดคุยกันดีๆ เพราะเขาบอกว่า express your love เนอะ พูดคุยกันแบบใจเย็นๆเนอะ ภาษารักเนอะ ไม่ใช่พูดคุยกันแบบทะเลาะเบาะแว้งนะ เพราะ Tower มันมีโอกาสที่พอรู้ข่าวนู่นนี่นั่นมา แล้วเราอาจจะเหมือนอารมณ์ด้วยอารมณ์แล้วทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ทะเลาะกันระวังการทะเลาะกัน แต่สุดท้ายเปิ้ลมองว่าก็ยังไปจากกันไม่ได้หรอก ก็ยังมีเรื่องต้องพูดคุยกันอยู่ หรือว่า จะต้องมาตกลงกันนะคะอ่ะต่อมาคนความสัมพันธ์ชัดเจน คนมีคู่แล้วนะคะ แต่งงานแล้วหรือมีแฟนเป็นแฟนกันก็ได้นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ The High Priestess ค่ะ King ถือไม้นะ Magician ค่ะ 6 ไม้นะ 8 เหรียญค่ะ และใต้สำรับเป็น 7 ดาบ ก็ต้องบอกว่าคนมีคู่ดูเหมือนคุณมีความรู้สึกในใจนะ คือด้วยเซนส์ก็ได้ค่ะ เพราะมี High Priestess แล้วมี 7 ดาบนะ ต้องบอกว่าไม่คุณก็คู่นะ คุณจะมีความตังหงิดตังหงิดในใจนะสมมติคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่เราแปลกๆไป เขาไปมีคนอื่นหรือเปล่าแบบนี้ก็ได้ หรือเขามีความลับลมคมในอะไร อาจจะไม่ได้ไม่มีคนอื่นก็ได้นะ แต่เหมือนเขามีความลับกับเราแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราเลยรู้สึกเหมือนตังหงิดตังหงิดเนอะ อยากจะพูด อยากจะมีการแก้ปัญหานะ เปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณมีอะไรในใจสามารถแก้ปัญหาได้นะ ถ้ามันติดค้างในใจคุณเฉยๆ แล้วคุณรู้สึกว่าแบบ ต้องมีอะไรแน่เลยอะไรแบบนี้เขาไปเจ้าชู้ไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่า หรือเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณสามารถพูดคุยกับเขาได้นะคะ Magician จะเป็นไพ่ของการพูดคุยกันหาทางแก้ปัญหา และความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้เพราะมี 6 ไม้กับ 8 เหรียญคือคู่ของคุณอะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะเปิ้ลมองว่ามันยังไปต่อในช่วงครึ่งเดือนนี้ แต่ว่าในใจเราอะถ้าเราไม่คุยอะมันก็จะเหมือนเป็นความอึดอัดใจอยู่ในใจเนอะเหมือนเราแบบ เหมือนยังไม่สบายตัวยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูมีอะไรสักอย่างนึงเป็นกำแพงอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้ถ้าไม่ใช่คู่ก็คือคุณเองที่มันจะมีคนเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าคุณอ่ะมีการลับลมคมในกับคู่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ก็ยังไปต่อนะเพราะฉะนั้นแล้วแต่คนแล้วแต่คู่นะแต่ให้ระวังให้ดีค่ะเปิ้ลไม่แนะนำนะว่าให้ความสัมพันธ์ ที่ดีมันควรจะมีแค่2คนไงถ้าเกิดว่าเรามีอะไรลับลมคมในหรือว่า ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมากกว่า2คนอ่ะมันอาจจะแบบแล้วเป็นความลับอย่างเงี้ยสุดท้ายอ่ะความลับไม่มีในโลกเนอะมันก็ต้องถูกเปิดเผยแล้วเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบไม่สบายใจเนี่ยเพราะถามว่าการที่เป็นความลับอยู่มันอึดอัดมันไม่สบายใจไหมใช่มันเป็นแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณที่ปิดหรือฝ่ายเขาที่ปิดนะมันก็จะแบบ อึดอัดใจด้วยกันทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นควรหาทางออกร่วมกัน คุณอาจจะไปเจอแบบแฟนที่แบบค่อนข้างจะเหมือนเป็นคนบ้างานเป็นคนเก่งทำงานแบบจริงจังหาเงินอะไรแบบนี้ก็ได้นะแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้คุณก็ได้ค่ะถ้าคุณรู้สึกน้อยใจหรือคุณรู้สึกว่าเขาไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่าโดยที่ไม่สนใจคุณแล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะการที่เขาไปบ้างานเนี่ยจริงๆเขาบ้างานจริงๆหรือเขาไปมีคนอื่นหรืออะไรมันว่าเปิดใจคุยได้นะเพราะว่ามันมีไพ่ของการทำงานค่ะที่แบบมุ่งมั่นหาเงินด้วยนะก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ไปมีคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนคือมันเหมือนเรารู้สึกน้อยใจหรือห่างเหินกันก็ได้เพราะมันไม่ได้มีไพ่ถ้วยเนอะเปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์อาจจะห่างเหินเพราะว่าไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินทำให้เรารู้สึกเหมือนตังหงิดตังหงิดว่าเขามีอะไรปกปิดเราหรือเปล่าก็หันหน้าเข้าเคลียร์กันแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องงานเรื่องเงินก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะไม่คุณก็เขาเนี่ยก็อาจจะไปแอบมีอะไรลับๆล่อๆกับคนอื่นนะอาจจะเป็นแค่เพื่อนคุยกิ๊กกักอะไรเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งแบบไม่ใช่ดูดวงเสร็จแล้วปุ๊บเธอต้องมีกิ๊กแน่เลยแล้วไปชวนทะเลาะไม่ใช่แบบนั้นนะอันนี้แค่ว่ามีโอกาสจะเป็นไปได้ขอแค่คุณอะเหมือนใช้ sense ของคุณละกันเพราะ High Priestess เป็นไพ่ของการที่คุณมี sense โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเป็นคุณผู้หญิงนะไม่มองว่าผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะมี skill ด้านนี้สูงเลยคือจะมี sense เวลาแฟนเราอะทำอะไรผิดแปลกไปนิดนึงอะเราจะรู้สึกได้ว่ามีความผิดปกติเนาะให้คุณจับสัญญาณนั้นค่ะแล้วค่อยๆดูนะอย่าเพิ่งไปชวนทะเลาะนะเปิ้ลมองว่าค่อยๆดูก่อนจนกว่าคุณจะมีหลักฐานนะแล้วคุณค่อยเหมือนไปตกลงเคลียร์กับเขาเนาะแบบนั้นจะดีกว่าแต่ถ้าคุณเองค่ะที่มีอะไรลับลมคมในอ่ะก็เลิกซะนะแล้วทุกอย่างมันจะโอเคนะคะต่อมาค่ะไพ่ Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่า Passion และ Flirt มีโอกาสมากเลยที่คุณก็จะมีเสน่ห์เหมือนกันเพราะ High Priestess ก็เป็นไพ่ของการมีเสน่ห์เนาะคนธาตุดินเนี่ยทั้ง3สถานะเลยเปิ้ลมองว่าช่วงนี้จะมีเสน่ห์มากการที่มีเสน่ห์มันอาจจะดึงดูดคนอื่นเข้ามาด้วยก็ได้อย่างที่เปิ้ลบอกเมื่อกี้นะอาจจะไม่ใช่แฟนเราก็ได้ที่มีคนอื่นลับลมคมในแต่ตัวเราเองนี่แหละที่ดันมีคนเข้ามา มากขึ้นเหมือนมาแบบเหมือนมาแบบแจกขนมจีบทั้งที่เขารู้ว่าเรามีแฟนแล้วแบบนี้ก็ได้หรือว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เนี่ยอยู่ๆมันก็มี passion ขึ้นมาก็ได้นะคะแล้วก็มันจะมีการมา flirt มันก็เลยมองว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้พัฒนาอะไรจริงจังหรอกแต่ว่าเราก็เหมือนคุยสนุกๆอะเพราะว่าแฟนเราอาจจะห่างเหินหรืออะไรก็ตามนะขอให้เหมือนมีสติเนอะยังไงก็ต้องเตือนว่ามีสติเพราะว่าถ้าเกิดคนมีแฟนแล้วก็ไม่ควรที่จะไปสานสัมพันธ์อะไรที่เป็นบุคคลอื่นเพิ่มเติมเพราะว่าสุดท้ายปลายทางอะมันจะเป็นปมปัญหาแล้วคุณจะแกะไม่ออกนะคือตอนแรกเราอาจจะ คิดว่าเล่นๆไปๆมาๆกลายเป็นปมใหญ่แล้วแก้ปัญหาลำบากอันนี้ก็ไม่แนะนำนะเพราะฉะนั้นให้เหมือน ให้เหมือนว่า ซื่อสัตย์กับคู่ของเราก็แล้วกันเนาะแล้วถ้าเกิดความสัมพันธ์ไหนที่รู้สึกว่ามันห่างเหินมันเนิบๆมันไม่อะไรเงี้ยคุณยังมีความรักให้กันนะมันยังมี passion กันอยู่นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบหาโอกาสหาจังหวะในการที่จะแบบไปเดทกันหรือว่าสร้าง passion แล้วก็ flirt กันบ้างเนอะมันก็จะช่วยสานสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์ของคุณมันดีขึ้นมันก็จะไม่เนิบเนอะอะไรแบบนี้นะแอบทำเซอร์ไพรส์บ้างก็ได้นะไพ่7ดาบจริงๆอะถ้ามองในมุมดีมันก็เป็นการทำเซอร์ไพรส์ด้วยก็ได้นะคะ นะ หรือว่าใครอ่ะเปิ้ลมองอีกอันหนึ่งนะหรือว่าใครถ้าคนมีคู่แล้วอาจจะไปเหมือนไปก่อหนี้สร้างหนี้ลับลมคมในแล้วไม่บอกก็ได้นะอันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าคนเป็นแฟนกันเป็นคู่กันอะเรื่องการเงินก็สำคัญเหมือนกันเนอะอาจจะต้องแบบเปิดใจคุยกันนะไม่ใช่แบบเหมือนแบบไปสร้างหนี้สร้างสินหรือว่าไปให้ใครยืมเงินอะไรเงี้ยแล้วก่อให้เกิดเป็นภาระอะไรแบบเนี้ยก็ให้ระวังเหมือนกันค่ะในเรื่องของคนมีคู่นะทั้งหมดทั้งมวลค่ะเป็น แค่คณะเป็นแค่ภาพรวมเนอะเป็นดวงของใครก็ไม่รู้ถ้าเป็นดวงของคุณก็ดูแนวทางในการแก้ปัญหาแต่แบบถ้าดูแล้วมันไม่ใช่นะสมมติอย่างคนมีคู่เปิ้ลบอกว่าอาจจะมีโอกาสมีกิ๊กกักเกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วเราแบบมันไม่ได้มีทรายอะนึกออกป่ะแต่เราไปจับผิดคู่อย่างเงี้ยก็ไม่เอานะดูสนุกสนุกเป็น guideline พอนะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคนธาตุดินนะในช่วงวันที่ 16-30 เมษายน 64 ค่ะไงฝากกด like กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้เนาะแล้วพบกันใหม่ต้นเดือนพฤษภาคมค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ